แซ่บบ่ลูก คนหล่อเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยังก็ดูดีเนาะ <laughs> คนหล่อเฮ็ดหยังก็ดูดี อันนี้เด้เนี่ย อันนี้หล่อบ่เนี่ย
นี่มาตรฐาน
<laughs> อันนี้เด้คนงามบ่เนี่ย เสื้อผู้อื่นบ่อยากก็บ่ใส่โอ้ยผู้ให้หลวง
คือนี่ อิ่มอยู่คือกัน
อิ่มล่ะ
ถ้าอยากกินข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ร้านที่แม่บอกอันนี้แซ่บมันสิกินบ่ล่ะ
กินกลับไปก็กินมันมัน
เออ
กินไก่บ่
แวะอะไรตัว
แม่นสิพาแวะกิน
กินซื้อไปกินอยู่บ้านก็ได้มันร้อน กินไก่เมื่อคืนนี่สั่งข้าวมันไก่มันกิน มันว่าบ่ค่อยแซ่บปานใด
ข้าวมันไก่ร้านนี้แซ่บ
น้ำจิ้มบ่แซ่บว่าซั้น
แค่น้ำจิ้มหวานมาไม่เคยกิน
มันมักน้ำจิ้มหวาน โคตรหวาน
แซ่บ ถ่ายรูปถ่ายหยังไปถูกมันมันว่าบ่ล่ะ อืม มันสิไปซื้ออิหยัง ตั้งบ่ายสามมันก็ตั้งแล้ว